แต่เช้าจะ ให้สอนอะไร เพิ่มแสงเพิ่ม
นครนายกนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมทดสอบตลาดนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ กิจกรรมของเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และในการพัฒนาชุมชนค่ะ และท่านที่ห้านะคะ พัฒนาการอำเภอ
โครงการพัฒนา OTOP โดยเครือข่ายความรู้ เค บี โอ จังหวัดนครนายก วันนี้ได้แก่กลุ่มผู้ประกอบการ OTOP จำนวน ยี่สิบ กลุ่ม ใช้เวลาทดสอบดำเนินการจำนวน สอง วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบ
ผู้ผลิตผู้ประกอบการตามเครือข่าย องค์ความรู้นะครับ เค บี โอ ของจังหวัดนครนายกนะครับดังที่ท่านท่านผอ.กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนนะครับได้กล่าวนะครับว่าเราพัฒนา ยี่สิบ กลุ่มนะครับหลังจากมีการพัฒนาแล้วเนี่ยก็จะเอากลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ นะครับที่ได้รับการพัฒนานะครับมาทดสอบการเปิดตลาดนะครับเพื่อไปพัฒนา ต่อยอด นะครับให้สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามความต้องการของตลาดและก็ได้มาตรฐานนะครับที่สำคัญเนี่ยจังหวัดนครนายกของเราเนี่ยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการนะครับพันกว่ารายนะครับที่ยังต้องการรับการพัฒนานะครับเนื่องจากว่ากรมการพัฒนาชุมชนเราเองเนี่ยนะครับในทุกๆปีเนี่ยในทุกจังหวัดเนี่ย กรมการพัฒนาชุมชนเราก็จะมีการจัดสรรงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับทั้งผู้ผลิตผู้ประกอบการเรื่องของการบรรจุภัณฑ์ตัวผลิตภัณฑ์เองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการในเรื่องของการทดสอบ ตลาดนะครับจังหวัดนครนายกเองเนี่ยวันนี้ก็ได้นำผู้ผลิตผู้ประกอบการที่รับการพัฒนานะครับยี่สิบกลุ่มนะครับมาเปิดตลาดนะครับก็ต้องขอบคุณทาง
ทุกท่านด้วยนะ
นะครับโดยเครือข่ายของความรู้นะครับนั้นเนี่ยวันนี้เราได้มีการมาทดสอบตลาดนะครับขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่มาเที่ยวบิ๊กซีนะครับเที่ยวบิ๊กซีเนี่ยนะครับได้มาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่อง ชิมดูนะครับที่ ทดสอบตลาดของของโอท็อปของนครนายกครับ
ได้นะคะพี่เขาจัดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สารกันบูดนะครับนั้นเนี่ยมีมาตรครับฉะนั้นเนี่ยก็เชิญชวนท่านที่สนใจนะครับมาแวะ ซื้อไปชิมนะครับ
มิสเตอร์หนวดดั้งอย่าลืมมาหาครัวดั้งเดิมรวมไปถึง อันนี้จะเป็นกลุ่มห้านะคะอิสลามทานได้ค่ะ
และ ซื้อไปทดลองชิมได้แต่ถ้าชิมเนี่ยไม้ใหญ่ๆได้ชิมไม่หมดนะครับ
หรือว่าที่ที่ ไม่ที่ ก็คือทอดโดยถังนั่นเองค่ะ
ประมาณหกสิบแพ็คครับหมดแล้วหมดเลยครับวันนี้
บอกเลยค่ะหมดแล้วหมดเลย
ตัวร้อยแปดพันเลยครับ มีที่พักด้วยครับ
ค่ะเราไม่ต้องรอนะคะ มาเสิร์ฟพี่ๆทุกท่านกับในโชว์กันนะคะนั่นก็คือหงฟาร์มนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่งได้ จัดส่งได้เลยค่ะ ขายประจำอยู่ที่ศาลากลางเลย เป็นเจ้าเดียวที่เป็นแก้วมณีหลากสี
เป็นน้ำนั้นก็จะใส่วิสกี้ไข่ลงไป มันก็ละลายมันไม่ได้ผสม
อันนี้ก็เป็นน้ำสับปะรดค่ะ
ใช่
ที่สำคัญเลยนะคะเดี๋ยววันนี้
เป็นสมุนไพรที่
ตัวนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะผู้ประกอบการที่ได้แก่การใส่และใส่นะคะทุกคน
ครับมันสำหรับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่แปรรูปเนาะเรื่องของไข่ผำ
เป็นของฝากตกแต่งบ้านร้าน
มากเพราะว่าไม้แต่ละอย่างขอบพระคุณที่สืบสานวัฒนธรรมวันนี้มาที่งานนี้ให้เราได้ชมกันขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ตัว ภาพวาดเนี่ยนะครับเป็นที่น่าสน
งานศิลปะแบบนี้นะ
ล่างนะครับ แล้วก็เอามาใช้ในการพัฒนาเป็นสินค้า เชิญชวนนะครับ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ มาเลือกซื้อ สินค้าจากจังหวัดนครนายกของเราวันนี้